โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว snare ใบนี้ครับ เป็น Sleishman นะครับ ขนาด 14 น่าจะคูณ 6 นะครับ หรือ 7 ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะ 6 แหละนะครับ ก็คือใบนี้นะฮะจะเป็นระบบ Free Floating นะครับ ซึ่ง Free Floating มีดียังไงนะครับ Free Floating เนี่ยก็คือเป็น snare ที่ เป็นระบบที่แบบเขาจะไม่เจาะตัวถังเลยครับ ตัวถังจะไม่มีรูจากการเจาะหลักเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียงเนี่ยมันเป็นอีก character หนึ่งนะครับ มันจะ float ขึ้น แล้วก็มันจะนิ่งแบบคนละแบบกับที่เจาะตัวถังนะครับ ซึ่ง วิธีทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Jarrah Block นะครับ ตัวกลางตัวนี้แหละนะครับ ที่เป็นตัวของ Free Floating จะยึด หลักด้านบนและหลักด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นตัวไอแกนกลางที่เขียนว่า Sleishman เนี่ยแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนที่สำคัญของตัวของ Sleishman กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราตัดมาตรงนี้นะฮะ เรามาดูตรงนี้นะครับ ความพิเศษของ Sleishman นะครับ ซึ่ง Sleishman เนี่ยเขาให้ตัวนี้มานะครับ ดูเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือน เอ๊ะน็อตมันปีนเกลียวหรือเปล่านะ มันจะเอียงไปเอียงมา จริงๆไม่ใช่นะฮะ มันคือตัวกันคลายของ Sleishman นะครับ ซึ่งตัวกันคลายตัวนี้ มันจะทำหน้าที่เป็นสปริงใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะคอยที่จะล้างไว้นะฮะสำหรับ ระหว่างน็อตและก็ตัวของขอบของ snare นะครับ ก็จะทำการล้างไว้ไม่ให้คลายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะสำหรับ Sleishman ใบนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าพอแกะออกมาแล้วเนี่ยหลักมันจะแบบ กระจายออกมาเลยเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ลองแกะกันมาดูดีกว่านะครับ ก่อนอื่นการ ดึงน็อตออกอย่าลืมนะ เราต้องไขเป็น ทะแยงทะแยงนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันนะครับไขฝั่งตรงข้ามกันไปเรื่อยนะครับ จากนั้นแกะออกมาอันนี้ก็เป็น die cast ธรรมดาไม่มีอะไรนะฮะเหมือนคนอื่นเขาทั่วไปนะครับ ส่วนในเรื่องของหนังนะครับ อันนี้จะใช้เป็น Remo นะครับ Power Stroke นะครับ อันนี้นะฮะสังเกตได้นะครับ Power Stroke เนี่ยมันจะมีตัวของ ring นะครับ2อันซ้อนไว้นะครับ ด้านหน้าเราจะเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ จะมีแผ่นบางๆนะครับเอาไว้มัฟนะครับในตัวของหนัง snare ด้วยนะครับ โอเค ตัวของ shell นะครับ อันนี้ เป็นระบบ Free Floating นะครับ อย่างที่บอกนะฮะไม่ได้เจาะตัวถังเลยนะครับ Bearing Edge จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น Block Shell เป็น Jarrah นะครับ ดูกันนะฮะ Bearing Edge นะครับ เป็นแบบนี้ มันก็จะโค้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการ ดึงตัวของ shelf ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ฮึบนี่ Free Floating จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะตอนแรกผมบอกว่าไม่มีเจาะใช่ไหมแต่จริงๆมีอยู่รูหนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นรู air vent นะครับเป็นรูระบายอากาศนั่นเอง นะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นตัวของหลักด้านบนนะครับแล้วก็หลักด้านล่างนะครับมันอยู่โดยใช้ตัวของ มันเหมือนเป็นแกนกลางนะครับไอตัวของเหล็กตัวนี้นะครับที่เขียนว่า Sleishman เนี่ยตัวนี้นะ เป็นตัวรองรับนะครับหลักด้านบนและหลักด้านล่างนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมเขาต้องยึดตรงข้างล่างใช่ไหมบางทีบางคนก็อาจจะคิดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ยึดตรงกลางนะครับ คือ เขาจะยึดโดยใช้หลักของถ้าเปรียบเป็นรถเนี่ยคือเหมือนกับ Center of Gravity นะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันขึงมาค่อนข้างที่จะถ่วงล่างหมดนะครับ เขาก็คือจะเอา mechanic ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นแบบหนักๆเนี่ยเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็จะให้พื้นที่กับด้านบนมากกว่านะครับ ก็คือมันจะเหมือนกับ Snare Noble Cooley ปัจจุบันนะครับไอ้รุ่นพวก Solid Shell อะไรพวกนี้นะครับที่เป็น snare หนาๆนะก็คือจะเป็นการขึงจากด้านล่าง กินเนื้อที่ด้านล่างเยอะกว่านะครับก็คือจะเว้นเนื้อที่ด้านบนมากกว่านะครับแต่ การทำมันก็ยากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเรายึดด้านตรงกลางเนี่ยคือ มันง่ายกว่าไงยึดด้านล่างเนี่ยมันเสี่ยงต่อเชลฟ์มันอาจจะแตกได้นะครับ ในตัวของ Sleishman ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะด้านบนนะครับก็จะเป็นหลัก เกาะ กับตัวของแกนกลางไว้นะครับด้านล่างก็จะเกาะไว้อยู่นะครับ หลักๆก็จะโครงสร้างคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีในส่วนของ ด้านในนะครับก็จะเป็นตัวของตัวที่มันยึดอยู่กับแกนกลางเนี่ยจริงๆสามารถถอดได้นะแต่ยากนะครับ บริเวณหนังล่างนะครับเขาจะกระอยู่แบบนี้แหละนะครับคือผมพยายามถอดแล้วนะหนังล่างก็ ถอดยากนะครับถึงก็ถอดไม่ได้เลยมั้งอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวเรามาไขหนังล่างออกแบบวิธีธรรมดาดีกว่า นะครับ ในส่วนของหนังล่างเดี๋ยวเราค่อยๆมาแกะกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ถอดทีละอันนะฮะถอดไปเรื่อยนะครับ จากนั้นนะครับพอเราถอดเสร็จนะครับก็แกะตัวของ แส้ snare ออกเลยนะครับซึ่งอันนี้เขาจะใช้เป็น ตัวของกากบาทนะครับก็จะเป็น สกรูที่เป็นเหลี่ยมๆทั่วไปนั่นแหละนะครับเราก็เอามาไขนะครับ ไขทั้งสองอันเลยนะครับอันนี้ก็ไขไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า คนที่ไขมาคนก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ไขแรงมากนะครับเราก็ไขสบายๆนะครับ จำไว้นะฮะไขอะไรในกลองนะฮะไขแค่ตึงมือเท่านั้นนะครับไม่ต้องเค้นมันมากนะฮะเดี๋ยวของพังนะครับ โอเคเราก็ทำการถอด ตัวแส้ snare อีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นแกะออกมานี่มันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ hoop ล่างนะครับ ก็จะมีตัวของตัวกันแส้ด้วยนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็น Pure Sound นะครับ อันนี้เป็น Pure Sound รุ่น custom นะครับ อันนี้เป็นหนังล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ mechanic ที่สำคัญของ Sleishman ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวของ ที่ดึงแส้ snare นะครับ ก็คือเป็นดึงสาย snare นั่นแหละนะครับ ดูดีๆนะฮะ เราจะเห็นตัวของ เขี้ยวมันนะฮะ ที่เอามารับตัวของ เชือกหรือว่าจะเป็นแผ่นผ้านะครับ ที่เราเอาไว้ขึงกับตัวของแส้ snare นะฮะ ว่ามันจะเป็นเขี้ยวๆอยู่นิดนึงนะฮะ เราก็ไขมันก็จะลงไปที่เขี้ยวมันก็จะแน่นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่มีเขี้ยวนะฮะ มันก็จะเหมือนกับว่า มันจะให้ตัวได้มากกว่านะครับ จากนั้น ถึงเวลาประกอบกลับแล้วนะฮะ เราก็เอาด้านล่างก่อนนะครับ ตัวของ mechanic ตัวของแกนกลางกับหนังล่าง แล้วก็ตัวของ hoop ล่างนะครับ บิดเข้าไปก่อนนะครับ บิดเข้าไปให้ครบรูนะฮะ จากนั้นนะฮะทำการใส่ shell snare ใส่หนัง แล้วก็ใส่ hoop บนนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ บิด ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่แส้ snare นะครับ อันนี้เราก็จูนหนังขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันแบบ มีความตึงนะครับ ประมาณหนึ่งสำหรับใครที่อยากฟังเสียง Sleishman ใบนี้นะครับ ก็ไปฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ